เอาทำไมยังไม่นอนคะลูก หนูรออะไรคะ
แล้วพรุ่งนี้ไปกี่โมง
สิบโมง เออไปไป ไปไหนคะลูก
ไปไหนลูก เอาเอาอะไรลูก
หนูจะไปไหนคะลูกมันดึกแล้ว
ไปไม่ได้ลูกมันดึกแล้ว
ไปนอนกับยายไป
นอนกับยายเนาะ
ไปนอนห้องยายไป
นอนห้องยายเนอนนอนกัน
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อไปนอนห้องยายไป บ๊ายบาย
ไหนไหนหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรฮะ หนูจะเอาอะไร เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปไหนฮะ ฮะ เอาโทรศัพท์ไปไหนลูก
นอน
อืม
นอนได้แล้วลูกพ่อไปนอนแล้วนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายพ่อก่อน
ไม่ บ๊ายบายพ่อก่อนปิดแล้วแม่ปิดไว้ลูกแม่ปิดไว้แล้วลูกหมาจะเข้ามาแล้วลูก
บ๊ายบาย
หมาจะเข้ามาแล้วลูก